สวัสดีครับอยู่กับผม Win murgsot เช่นเคยนะผม วันนี้หลังจากที่หักข้าวโพดเสร็จแล้วก็ จะมาเขาเรียกว่ามาขนนะครับผม ขนกระสอบนะครับผม ที่อยู่เห็นตามเขาเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ที่ดอยเดี๋ยวจะกลิ้งลงมาแล้วผม แล้วก็ ใช้รถเนี่ยครับผม ขนไปรวมกองไว้เพื่อที่จะไปรอวันโม่แล้วผมรอเวลาคือเรานัดเขาไว้นะผม วันนี้คือ น่าจะเป็นวันสุดท้ายถ้าเสร็จวันนี้นะครับผม เพื่อที่จะมารอวันโม่แล้วผมเนี่ย พี่ชายผมขับไปแล้ว เดี๋ยวจะเอาที่กองรวมไว้เป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ยไปกองรวมเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็รอวันโม่แล้วผม เดี๋ยวให้ชมวันที่โม่ หรือว่าสี ข้าวโพดอีกทีหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับผม วิถีชีวิตชาวดอยนะครับไม่ได้ง่ายๆนะครับผม กว่าได้ตังค์แต่ละบาทนะครับผมลำบาก แดดครับผมแดดมากเลยเนี่ยตอนนี้ทาหน้าขาวๆไว้นะผม ทาหน้าโดยธนาคารนะผม สุดยอดนะผมต้องขนรวมกันไว้นะ แล้วเพื่อรอวันโมถ้าไม่มีรถนะครับ บ้านใครไม่มีโฟนะครับผม ต้องแบกเอาทีละกระสอบนะครับผม นี่สวนใหญ่ขนาดนี้ เพื่อนๆลองคิดดูเมื่อกี้ขนเข้าไปไว้ตรงกองข้างหลังเด็กน้อยนะครับผมขนไปไว้ละส่วนหนึ่งกองหนึ่ง จะใช้ประมาณ3กองนะผม รอวันที่ รอพ่อกำลังมัดอยู่นะมัดเอาตอกมัดนะผม เพื่อที่จะกลิ้งลงมาจากดอยนะผมแล้วไปกองรวมกันไว้ สัก 2-3 กองนะไปโม่นะผม รอรถโม่ก่อนนัดเวลาไว้นะผม โอเคเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันเลยนะผม เนี่ยนะเพื่อนๆเราก็จะทำการเอา ข้าวโพดที่กองไว้นะผม ที่ใส่กระสอบไว้เนี่ย ขึ้นหลังรถนะผม แล้วไปกองรวมกันไว้เป็นกองใหญ่ๆเพื่อจะรอวัน
โอ้
โม่นะผม ใช้รถโม่มาโม่นะผมเรานัดวันเวลาให้เขาอยู่
โมอยู่ฝั่งโน้นมันก็ถ่ายโลโมบ้านเลยนี่โลโมอยู่ฝั่งโน้นรอแล้วหมู
เนี่ยผม รถโม่ก็
โอ้ก็เลย
นี่อยู่ตรงนี้นะผม
รอโมอยู่
รอวันโม่อยู่ที่อยู่ เนี่ยผม คือเขาก็รอเคี้ยวเหมือนกัน
อันนั้นของผมบอกไปเลย
ตอนนี้ ฮะ
โลโมนั่นของผม
แล้วตอนนี้เขายังไม่มีเคี้ยวตอนนี้เขายังจอดอยู่เขายังไม่ค่อยหักนะผม รถข้าวโพดยังไม่ค่อยหักกันปีนี้หักช้านะผม ของผมนี่ ของพ่อแม่ผมนี่หักแล้วเนี่ยสวนหนึ่งเลย2 สวนนะครับผม นู่นเห็นไหมครับโอ้โห
เหลืออยู่ 50 ไร่บอกอย่างนี้
บรรยากาศ สุดยอด ให้ขนเข้าไปบนรถแล้วก็ไปกองรวมกันเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศต่อไปนะผม นะเพื่อนๆหลังจากที่เราขนขึ้นรถเสร็จปุ๊บเราก็จะเอามากองรวมกันไว้อย่างเงี้ยนะผม เพื่อมาโม่ทีเดียวนะผม ถ้าไว้หลายจุดก็เสียเวลาแล้วก็มันจะลำบากรถโม่นะไปมายากนะผมในสวนเนี่ย เราก็ต้องขนลงมาครับผม หลังจากที่เราบรรทุกมาเต็มคันแล้วก็ มายกลงตรงนี้นะผม กำลังหอบอยู่ตอนนี้ ยกไปหมดคันแล้ว เดี๋ยวให้พี่เป็นพระเอกก่อน นี่นะผม มีรถสบายหน่อยครับถ้าไม่มีรถนะผมต้องแบกมาจากหลังสวนนะครับผม แบกมาจากตรงนี้ข้างล่างสวนนี่ครับผมแบกขึ้นมา ซึ่งเป็นอะไรที่ลำบากนะแต่ละปีนี่ ปีนี้โชคดีแม่ออกโฟก็เลยแบบ สบายหน่อยนะครับผม เนี่ยเพื่อนๆเราเริ่มแล้วผมบรรเลงแล้ว นี่ ไปนู่นเลยครับผม เรา จะต้องกลิ้งลงไปเพื่อให้ไปอยู่ในจุดจุดเดียวกันนะผมจะได้ เขาเรียกว่าขนถ่ายง่ายนะผม เนี่ยกลิ้งลงไปอย่างนี้เลย เนี่ยครับผม ถ้าไม่มีรถยนต์นะต้องแบกเนี่ยครับผมทั้งหมดเนี่ยแบกไป กองรวมที่กองใหญ่ๆนะครับผม เนี่ยพ่อก็จะ ใช้ตอกนะผมเดินเลาะเลาะไปเรื่อยๆซึ่งเป็นอะไรที่เดินยากมากมันทั้งลื่นแล้วก็ทั้งชันนะผม แล้วก็ทำการมัดดอก ตอกเรียบร้อยแล้วก็กลิ้งลงมาแล้วผม มัดแน่นก็ไม่ได้มัด ยานเกินก็ไม่ได้นะผมแน่นเกินก็แตก กระสอบแตกเราก็ต้องทำการเก็บฝักข้าวโพดอีกนะผมเป็นอะไรที่ยุ่งยาก ถ้ายานเกินมันก็ไม่กลิ้งนะผมมันก็ไม่กลิ้งลงมานะผม เนี่ยพ่อทำการมัดอยู่นะผม แต่ผมก็ต้องขึ้นไปตรงนี้แล้วเพื่อ ไปมัดตอกแล้วกลิ้งลงมาแล้วผม สุดลูกหูลูกตาครับผม ไม่ง่ายนะผม เนี่ยกลิ้งลงไปข้างล่างเลยเพื่อนๆนะ โน่นเลย ดูนะ เอาละเพื่อนๆทุกปีครับ <laughs> ก็จะมีงาน เขาเรียกว่าข้าวโพดบินนะฮะข้าวโพดกลิ้งนะผม โน่นมาจากยอดเขานู่นเลย มันนี่กว่าอะไรร้อนก็ร้อนนะครับผม นี่มัดเสร็จแล้วแล้วก็ เอาลงมาเกือบหมดแล้วครับเนี่ย มากองรวมกันตรงนี้ นะครับผมเนี่ยสวนนี้ แล้วก็กองรวมตรงนู้นอีกกองนึง เป็นอะไรที่มันมาก